เละขนาดนี้จะแก้ยังไงวะเนี่ยสวัสดีครับวันนี้มาดูงานแก้มหาโหดนะครับแต่ผมว่ามันเท่อยู่นะมันเป็นลายในตำนานเลยนะครับแต่ก็ยังว่าลูกค้าเบื่อแล้วก็มาแก้ได้นะครับงานนี้ลูกค้าเป็นปลาคาร์ฟสองตัวนะครับจะได้ค้าขายร่ำรวยนะต้องเอาหัวขึ้นอีกนะได้เฮงๆนะครับลูกค้าเปิดร้านหมูกระทะนะครับอยู่แถวสุทธิสารแหละมาไกลพอสมควรนะครับเฉดสีที่ผมใช้ก็ประมาณสี่เฉดนะครับผสมเอาเองเลยนะครับงานนี้เป็นรอบที่สองนะครับงานแก้ก็ต้องใจเย็นเนาะระหว่างรอลูกค้าก็ไปวิ่งมาราธอนครับออกกำลังกายหน่อยครับชีวิตผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับสักลายแล้วก็ออกกำลังกายคนที่สักมาเกินสิบปีแล้วจะรู้นะครับว่าอาการปวดหลังเป็นยังไงนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็นึกนึกว่าลูกค้าเปิดร้านหมูกระทะธรรมดานะแต่ไปเห็นแล้วโอ้โหอันนี้มันร้านดังชัดๆนะเนี่ยเจ้าของร้านปลอมตัวมาสักนะเนี่ยใครทำอาชีพอะไรก็มาสักกับผมก็ช่วยกันโปรโมทนะครับเราอาชีพสุจริตด้วยกันนะครับยังไงก็ค้าขายร่ำรวยนะครับเสี่ยนี่แกว่าจะได้ใส่ขาสั้นบริการลูกค้าหน่อยนะครับถ้าเห็นแกก็ทักทายแกได้นะครับจำขาเอานะครับ <laughs> เผื่อเขาลดให้นะครับใครมาสักกับผมผมโปรโมทให้หมดแล้วครับช่วยกันอุดหนุนกันเนาะประมาณนี้นะครับงานแก้รอบหน้าแกจะมาต่อเป็นขายาวข้างบนอีกนะครับยังไงค่อยมาเก็บรายละเอียดกันใหม่นะครับทางปลอดภัยนะครับ